ต้องเข้าไปห่มง่ายมองบ่เฮ้ยจังได
แม่น แม่โอ้ยเฮากะสิได้หยุดก่อนฝนตกเช้าพุ่นเลยเนาะนั่นก็เนาะเพราะว่า
โดย
<laughs> ฝนไหลแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คนใดเนาะกำลังถามน้องกำลังมันเลยเนาะ
แม่น
เพื่อยุดมาวันนี้เอ้ยก็ลืมคำถามแล้วบัดนี้
โอเคเสร็จเนาะทางเฮาก็จะได้ขอ
โอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวาสนาเบิร์ดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทั้งทางไทยทางลาวต่างประเทศก็บ้องพบมาพ้อกับสาวาสนาตอนเวลาค่ำๆมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สาวาสนาก็เลยเดินทางมาหาน้องคนนึงเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสื่อเสียงเนียงน้ำแนวใดเนาะสาเหตุหรือว่าโสดคือจังใดเนาะสาวาสนาก็สิมาถ่ายทำให้เบิ่งความเป็นอยู่เป็นมาของน้องเพิ่นหั่นแหละเนาะก็ยังบ่เคยมาถ่ายทำจักเทื่อมาเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็เลยยังบ่ทันได้ฮู้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ กะมาสอบถามอุดมกับสาวาสนาตอนนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนสีไปติดตามรับชมกับเป็นกำลังแห่งใจให้สาวาสนากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวาสนาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้ไป ถามไทยอัปเดตนำกันไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคกระบอกไลน์ปะไปทักทายสบายดีน้องเพิ่นได้เนาะสบายดีเด้
สบายด
อเนาะ
ี
สาวาสนาก็มาเป็นครั้งแรกเนาะบ่ฮู้ว่าชื่อเสียงเนียงน้ำได้เลยน้องชื่อหยังเนาะ
ลิลลี่
น้องดินดี้
โดย
ลิลลี่
อายุจักปีน้องละ
สิบเก้า
เก้าปีเนาะ
สิบเก้า สิบเก้าปีนะ
น้องก็ยังกำลังพอดีสวยงาม ปกติน้องดาก็อยู่บ้านบ่คือจังใด
อยู่บ้าน
อืมมื้อนี้ไปจังใดไปเฮ็ดหยังมื้อนี้นะ
บ่ได้ค่อยไปทางใด
<laughs> เดี๋ยวเฮือนมื้อนี้บ่
โดย
อืมแต่เก่าเอ้ยมาคือบ่เห็นสิดอกคือกำลังเห็นน้องอันนี้นะ
อ๋อ มาแต่ไทยใหม่ใหม่
อ่าน้องหลาไปทำงานอยู่ไทยบ่
โดย
เฮ็ดงานยังน้องหลาอยู่ไทยนะ
เฮ็ดงานขายเครื่องลิ้น
ขายเครื่องเล่นเล็กน้อยบ่
โดย
ได้ไปอยู่ได้จักเดือน
ได้สามเดือน
คือมาไวแท้
สามเดือนแล้วก็มาเนาะ
โดย
ไปน้ำวัดบ่ล่ะ
โดย
ก็แสดงว่ามีญาติพี่น้องบ่อยู่พุ่นนะ
บ่
ไปอยู่พุ่นนั่นเลย
ไปอยู่ผู้เดียวเลย
กะน้องขึ้นก็เป็นโสดอีกเนาะแถมอยู่คนเดียวอีกเลยขึ้นย่านเนี่ยบ่น้องไปพุ่นนะ
ย้าน
เช่าห้องบ่
โดย
ถือว่าเก่งได้โอเคได้นี่คนบ่เคยไปกะ ไปได้หนนะเนาะ วันนี้สิไปอีกอยู่ว่าวันนี้นะ
<laughs> บ่ไปแล้ว
เห็ดนา
โดย
<laughs> เห็ดนาได้นี่แต่ว่าจักว่าหาหนูนมมาเห็ดนาซอยไปจักนี่ครอบครัวน้องมีจักคนนะ
มี หกคน
แบบ มีหกคนนะมีอ้ายมีน้องมีพ่อยังบ่พ่อนะมีบ่
พ่อบ่มี พ่อเสียตั้งแต่ ข้อยได้เจ็ดเดือน
แม่นฝนตกบ่
อ้าก็แต่น้องได้เจ็ดเดือนเนาะ
เสียงฝนตก
พ่อก็เสียไปแล้วบัดนี้แม่ก็ยังไม่ได้เอาครอบครัวใหม่มาสนน้องละ
โดย โดย
เอาว่าครอบครัวใหม่แม่นะอ๋อโสดอยู่เลย
บ่ได้เอาเลย อืม
แต่ขึ้นกะจักว่าอายุขึ้นหลายแล้วบ่น้องละ
ห้าสิบกว่าแล้ว
อืมแต่ว่าขึ้นกะยาได้อยู่กับลูกได้ลูกหลายเลยเนาะ
โดย
ให้ฝนมาด้วยเนี่ย
คนตกได้น้องละ
แม่นบ่
เอ้ยกะไทยนั่น
บ่นะ
บ่บ่แม่นเนาะ
มาที่นี่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่บ่น้องละอยู่เฮือนนะ
เฮ็ดอยู่
อืมไผพาเฮ็ดนะดุ
ข้าวเอื้อย
อืม
มีอันเอื้อยนะมีครอบครัวหรอบ่
มีเบิดแล้ว
ยังเหลือแต่น้องนี่
โดย
น้องก็อยากมีว่าบัดนี้ <laughs> ถ้ามีคนเอ้ยก็ถามเนาะถ้ามีคนมาคุยน้องก็สิคุยนำอยู่บ่
ก็คุยอยู่
เออลองเบิ่งเนาะ
ลองคุยเบิ่งบ่ล่ะ
บางเทื่อ พอหักแท้
แม่เนี่ยเสียงเทื่อพ่อหักแท้มาเฮ็ดนาซอยได้นี่ฝนตกพาลงช่ำน่ะเนาะ
แม่น หาคอยกับบรรยากาศก็ได้ตกลง
เฮือนน้องนะเฮือนอยู่ไสเฮือนน้องน่ะต้นหลังไหน
หลังพู้น
หลังพุ่นบ่ หลังอันพาแม่กระจาดนั่นล่ะ
โดย
แม่นบ่
บ่ บ่แม่นแม่กระจะนั่น
หลัง หลังหลังของเรือนตัวนี้แหละ
อ๋อ คิดว่าอันดังโตน้อยอันนะ เฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังกับพ่อกินอยู่บ่ข้าวแต่ละปีในลายอยู่บ่
ก็บ่พอกินได้สี่ห้าสิบสอบ
อ๋อ บัดนี่ก็คนหลายบัดนี้เนาะล่ะ
โดย
ก็ได้บ่พอกิน แต่ละมื้อนี่ครอบครัวของน้องน่ะเอ้ยน้องแม่นี่ไปเฮ็ดหยังล่ะแต่ละมื้อนะ
แม่ก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดหยัง บางมื้อก็ ไปหาเครื่องขาย
อ๋อไปหาหน่อไม้
บางมื้อ โดย บางมื้อก็บ่ได้ไป
หาลอกกระเจียว บางมื้อก็บ่ได้ไปก็บ่มีเงิน <laughs> เพราะว่าบ่ได้ไปก็ขาดได้ได้เนาะน้องหลานเนาะ
เพราะว่าอีกอย่างก็คือทางบ้านจุเพิ่นน่ะจะไล่มักไปหาเครื่องของมาขายเด้
โดย
ของป่าเนาะ
แม่น
อืม
สิใหม่สดทุกวันว่าซั่นนะ
ของธรรมชาติ
เนาะแม่น
แต่บ้านน้องนี่ก็แบบ น้องก็คิดแน่นั้นบ่ได้เรียนหนังสือบ่อยากเรียนจบมใดน้องหล่ะ
เรียนจบ ม. สี่แต่
อ๋อ
ส่ำว่าบ่ได้จบแหละ ออกกลางปี
อืมฮอดมสี่แล้วออกกลางปีว่าซั่นซะ
ออกเลยเนาะ โดดเลยวะ <laughs> บ่จบ
พอฮอด ฮอดยามสิไปเสังแหละบ่มีเงินไปเสังแหละออกเลย
อ๋อ เสียดายเด้เนาะสักซี่ก็ได้อันบุตรการศึกษามสี่เด้น้องหล่ะเนาะ
โดย
ที่จำเป็นต้องออกว่าบัตรสิไปเซ็งบัตรบ่มีเงินมีคำไปเซ็งโดดจำเป็นต้องออก
มันนี่เย็นแน่นอน
อืมแล้วก็พ่อแม่ก็บ่ได้กู้ยืมยืมสินยังให้ไปเซ็งได้บ่ล่ะ
บ่
ก็บ่มีเนาะ อืมบัดนี้คิดอยากเรียนอยู่บ่บัดนี้
คิดอยู่
อืมคิดอยากเรียนอยู่เนาะถ้าสมมติว่ามีอัน
อืมเนาะแม่น
คนอยากให้น้องส่งเสริมให้น้องเฮียนแบบนี้เนาะน้องก็ยังอยากเฮียนอยู่เพิ่นว่าเนาะ
อืม
คิดในใจอยากเฮียนน่ะอยากเฮียนจมฮอดมอใดน้องละ
ม. เจ็ด
มเจ็ดกะพอพอได้มีเวียกงานทำเนาะ
ข้อยเบิ่งนี่คือสิบ่ได้อันสัมภาษณ์แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนก็ไหลหลังมาเลยเนาะ
อ๋อฝนตกลงมาได้หลายเอ้ยนี่ ต้องเข้าไปห่มง่ายมองบ่เฮ้ยจังได
แม่น แม่นโอ้ยเฮาก็สิได้หยุดก่อนฝนตกเช้าพุ่นแหละเนาะนั่นก็เนาะเพราะว่า
เลย
<laughs> ฝนไหลแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผลใดเนาะกำลังถามน้องกำลังมันเลยเนาะ
แม่น
เพื่อยุดมาวันนี้เอ้ยก็ลืมคำถามได้บัดนี้
โอเคเสร็จเนาะทางเฮาก็จะได้ขอตัวแม่น
เฮาก็ มาต่อเนาะ หลังจากคนเช่าตก <laughs> เสือนเช่าตกก็มาต่อทางเฮือนนี่เฮือนไผน้องดานี่นะ
เรือนเอื้อย
อ่าเฮือนเอื้อยขึ้นได้ออกเฮือนใกล้กันเนาะ
อืม
โดย
อืมเป็นได้น้องดาตอนนั้นเอื้อยถามว่าน้องเรียนจบอยากเรียนจบมเจ็ดเนาะ อืมจบมาแล้วก็คือคืออยากไปเฮ็ดงานหรือว่าคืออยากเป็นหยังน้องละ
ตอนแรกคิดอยากเป็นทหาร
อ่าอยากเป็นทหาร
อืม
เป็นทหารกับสิพานเนี่ยว่าน้องคือตัวน้อยแท้ดุ <laughs> บ่พานบ่
คิดไปแหละ
คืออยากเป็นในความฝันแบบนี้บ่
โดย
อืมใจกล้าเลยนี่
อืม
เป็นทหารต้องเก่งใจต้องเข้มแข็งเนาะ ว่าอดทนได้ทหารนี่
อืมแม่น
เพราะว่า ทหารอดทนอยู่แล้ว บัดนี้บ่ได้เป็นเพราะว่าเรียนบ่จบเนาะล่ะ
โดย
อืม เพิ่นเรียนจบม สี่ก็บ่จบบ่มีเงินไปสอบเพิ่นว่าก็เลยได้ไปทำงานกรุงเทพบ่ บัดนี้ทำงานกรุงเทพก็ได้สามเดือนก็กลับมาเนาะ อืมแม่เจ้าอยู่เฮือนนี่บ่ซะตอนนี้
แม่บ่อยู่ เพิ่นไปเวียกบ่
อืมเจ้าอยู่กับไผซะไผอันพันน่ะนะ พันปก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 หั่นน่ะ
อ๋อ อั่น อยู่พู้นบ่ อยู่หลังเรือนเขาเอื้อย
อืมพี่อ้ายบ่พันมันน่ะอืม น้องดาก็อยู่เฮือนผู้เดียวหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำทาแม่แม่ไปเวียกกันเนาะ
โดย
คิดจะไปอีกบ่วันนี้คิดจะไปอีกบ่ทำงานกรุงเทพ ดาบคิด ถ้ามีครอบครัวเพิ่นได้จังไปอีกเนาะ
โดย
อืม ทางเฮือนน้องก็มีอย่างแน่ที่ว่าขาดเคินแบบเรื่องอันข้าวน้ำมันยังกุ้มอยู่บ่ตอนนี้
ขาดแล้ว เดี๋ยวนี้ได้ซื้อกินแล้ว
อืม
อืม
ซื้อกินนี่ก็แบบว่ามื้อหนึงนี่เบิดจักโลครอบครัวคือใหญ่แท้น้องล่ะ
บ่ ซื้อแต่ อั่น ข้าว ข้อยกับแม่
อ๋อซื้อแต่ก็กับแม่เพราะว่าเอ้ยน้องเพิ่นก็ ออกเฮือนแน่บ่
โดย
ก็เลยใครแน่สะคำซื้อกับแม่สองคนก็ได้เฮิงเติบโลหนึ่งเนาะอัน โลหนึ่งก็ไล่อยู่บ่มื้อหนึ่งล่ะ
ก็ได้
ประมาณมื้อละโลเอาอย่างกันหนึ่งเอา ซื้อกินแล้วบ่น้องบ่ได้หาเงินแม่บ่ได้หาเงินกะเฮ็ดได้ได้มันไปหาหน่อไม้ให้ได้บ่ล่ะ
อนามัยขาย
เจ้าก็ไปหาซอยแม่เจ้าอยู่บ่
ไป
เฮ็ดกระสองไอ้จังได๋ก็เฮ็ดปวกออกได้นี่เนาะ ทำสิไปเลยน้องกะ <laughs>
เห็ดปัวออกให้ปัวคายอีกเนาะ
อืม ขายได้แล้วก็ซื้อข้าวเนาะล่ะเนาะ
โดย
เออบัดเวลาเฮ็ดหน้าก็เบื่อยนี่บ่ได้ก็ปั่นเป็นข้าวหรือว่าสีปั่นกันบ่จังได
ปั่นเป็นข้าวเดะ
อืมปั่นเป็นสอบได้ตอนนี้ก็ปั่นไปเลยเนาะ แต่ว่าให้น้องจะไปทางไหนเบิดสาราของเพื่อนหรือไปไปหาเงินอยู่บ่อยู่ไทยอยู่บ่มีอยู่บ่
อยู่ไทยบ่มีเขาขึ้นไปกรีดยางแถวพู้น
อืมขี่จ้างรับจ้างไหนบ่
แม่
ก็เลยบ่ค่อยได้อยู่เพื่อนไปกรีดยางมีอยู่บ่คนบ่มีครอบครัวมีแต่น้องผู้เดียวในโสด
แม่น
อืมฝนตกผ้าหลังแท้เสมอ
แม่นถ้าเฮาก็สิ สิบ่เว้าหลายยายห่างเนาะอีกอย่างมันก็ค่ำแล้วเนาะสวัสดิ์เนาะเผื่อเฮาเมื่อยอีกเนาะ
ให้นะ โดย
จังเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะเพราะบ้านเฮาก็ไกลอีกแม่น
เพราะว่าเว้าไปหลาย แม่แล้วก็เว้าไปหลายกันฝนตกผ้าลงเนาะ
เบิ่งเฮาสิให้เบิ่งบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนหากะตกหากะเซาเนาะแม่ฝนตกทางซัมเมอร์เองก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อนเนาะอ่ะ
ว่า ฝนเศร้าตกเนาะ ไปจับอึ่งเด้อน้องหลาบ่แดงนะ
แม่นความเนาะอ่ะ
จับเป็นอยู่บ่อึ่งนะลูก
เป็น
อืม
โดย
เคยไปอยู่
เคยไปอยู่เนาะ
เอ่อโดยโดยอ่ะ
เก่งทุกอย่างน้องว่ะ
ให้สวัสดิ์เว้าต่อก่อนเนาะ
เลย
โดยอ่ะสบายดีเด้อ
สาวาก็สิเว้าต่อสักหน่อยเนาะเพราะว่า ได้น้อยนาทีเอ่ยนะเนาะ อืม น้องหลามะม่วงบ่เป็นบ่นี่นะ
บ่เป็น
อืม เอ้ยอยากกินสมเด้เนาะ <laughs> น้องคิดว่าเอ้ยเอ้ยมาก็อยากกินนั่นกินนี่แท้ว่ะเนาะ
หาก็ หาก็เป็นดอง
โดย น้องกับบ่ได้มีอันคนแบบอยู่ในบ้านเนี่ยบ่ได้มีหนุ่มๆมาโอ้มาลมอยู่บ่หรอก
บ่
บ่มีเนาะ เพิ่นก็แบบยังบ่ทันมีไผอยู่กับแม่เนาะล่ะเนาะแม่ก็โสดอีก โสดได้เพราะว่าพ่อมีเด้ <laughs>
โสด
เพิ่นก็บ่ได้สร้างครอบครัวใหม่แสดงว่าแม่เจ้าก็โสดมาแต่โดนเลยเนาะพอน้องอายุเจ็ดเดือนตอนนี้น้องก็สิบเก้าแล้วแม่ละวะจะเข้าเศร้าปีแล้วแม่โสดนี่ ทางเอ้ยก็ บ่ได้ว่าอย่างหลายดอกฝนตกผ้าลงเนาะน้องหลานเนาะผ้าแตกกระจวดอยู่แต่เอ้ยก็สิเอาน้ำจิตน้ำใจให้น้องไว้ซื้อว่าเติมเงินเนาะน้องเนาะอันนี้นิดหน่อยๆอะเป็นน้ำใจของเอ้ยให้แหละ
เด้อ
โดย เอ้ยก็สิได้ร่ำลากลับบ้านซะก่อนเด้อบัดนี้เด้อมีโอกาสหน้าสิได้มา อันหาน้องอีกเทื่อนึงเนาะ เอฟ ซี อยากให้มาหาสาวะก็สิมาหาน้องหาน้องหลานเนาะ โดยสบายดีน้องหละ โดย โดยเนาะทางสาวาสนาก็ได้โอ้ได้ร่วมกับน้องขึ้นเนี่ยเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คือว่าฝนตกก็ขาดช่วงขาดตอนแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะถามก็บ่สะดวกแบบ ขัดขัดเขินๆเนาะอันนี้ก็คือฝนตกหากระเซ้ากี้นี่เนาะอันนี้เนาะกระแต่ก็ยังฝ้าห้องอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ น้ำอันนี้ก็คือเพื่อนของน้องขึ้นอันนี้เนาะ เพื่อนของน้องขึ้นกับแม่กำลังก็ใหญ่เติบอยู่นั่นแหละเนาะก็อยู่สองคนไอ้น้องก็ไปหากรีดยางเห็นว่าเนาะนี่ก็คือเอื้อนของเอื้อยขึ้นก็ยังดีอยู่ที่มีที่มีเอื้อยอยู่ใกล้กับเวลาเป็นหันเป็นนี่มาก็พอได้เอื้อนใส่เอื้อยอ้ายเนาะอยู่ใกล้กัน โดยทางสาวาสนากัสีได้ขอตัวกลับบ้านสะก่อนเนาะบัดนี้เนาะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สาวาสนาหลายๆที่ติดตามรับชมคลิปสาวาสแต่ต้นจนจบเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดสาวาก็ขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงเนาะ โดย ก็ สิได้ขอตัวซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ